เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวสุขสันต์เลยสำหรับเจ้าของค่ายเพลงดังได้หมดถ้าสดชื่น ของคุณแม่สาวสวยเจนนี่รัชนกสุวรรณเกตและสามีหนุ่มสุดหล่อล่ำยิวฉัตรมงคล พร้อมลูกสาววัยกำลังน่ารักอย่างน้องยูจิน ที่ไม่ว่าครอบครัวนี้จะขยับตัวไปทางไหนก็จะกลายเป็นที่สนใจของแฟนคลับทั้งโซเชียลตลอด และด้วยความน่ารักของน้องยูจิน ลูกสาวนั้น ก็ทำให้ชาวเน็ตหลายๆ คนหลงรักครอบครัวของเจนนี่ยิวมากขึ้นกว่าเดิม และนอกจากความสดใสของครอบครัวเจนนี่รัชนกยิวฉัตรมงคลจะถูกจับตามองจากเหล่าแฟนคลับแล้วนั้น บ้านหลังใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามาก็ถูกจับตามองไม่ใช่น้อย เพราะหลังจากที่เจนนี่ยิวและน้องยูจิน ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านใหม่ก็มีแต่เรื่องดีๆ เข้ามาทั้งงานทั้งเงินไหลเข้าไม่หยุดไม่หย่อน เรียกได้ว่าเป็นบ้านรับทรัพย์ของจริง ล่าสุดวันที่ 24 กันยายน 66 ทางด้านของนักร้องและเจ้าของค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่น เจนนี่รัชนกได้โพสต์คลิปวิดีโอลงในสตอรี่อินสตาแกรมส่วนตัว หลังสามียิวฉัตรมงคล ตัดสินใจจอดรถกระทันหันก่อนจะลงไปอุ้มเต่าจากกลางถนนไปไว้ในพงหญ้าข้างทางเพื่อเป็นการทำบุญช่วยชีวิตสัตว์เปิดเลขเด็ด ทะเบียนรถเจนนี่ยิวหลังช่วยชีวิตเต่ากลางถนน ซึ่งหลังจากที่คลิปวิดีโอดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ก็ได้มีแฟนคลับแห่แหนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย โดยชื่นชมยิวฉัตรมงคลและสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นที่ตัดสินใจช่วยชีวิตเต่าเอาไว้ให้ปลอดภัย และนอกจากนั้นก็มีชาวเน็ตออกมาคอมเมนต์ถามหาแนวทางเลขเด็ด เลขทะเบียนรถเพื่อหวังลุ้นเป็นผู้โชคดีถูกรางวัลลอตเตอรี่ในงวดวันที่ 1 ตุลาคม 2566 นี้คอมเมนต์ระบุเอาไว้ว่า ช่วยเต่าแล้วจะโชคดีค่ะป้าป๋าน่ารักมากเลยค่ะ น้องน่ารักมาก แต่ละคนขอแต่เลขขอด้วยคนสิ งานนี้ทีมข่าว Bright Today Bright Today จึงได้ทำการสืบค้นภาพรถตู้หรูของสาวเจนนี่ รัชนกหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเพื่อนำแนวทางเลขเด็ดทะเบียนรถมาฝากให้เหล่าแฟนคลับนักเสี่ยงโชคได้หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ลุ้นรวยกัน ซึ่งมีตัวเลขทั้งหมดประกอบด้วย ทะเบียนรถเจนนี่รัชนกยิวฉัตรมงคล 9 กไก่มม้า 6975 กรุงเทพมหานคร วันที่ช่วยชีวิตเต่า วันที่ 24 กันยายน 2566 ซึ่งจากชุดข้อมูลเลขเด็ดที่ได้รับมาข้างต้นนี้ คอหวยและนักล่ารางวัลหวยรัฐบาลไทยก็สามารถตีออกมาเป็นเลขท้าย 2 ตัวและเลขท้าย 3 ตัวตรง เพื่อเพิ่มโอกาสในการลุ้นโชคหวยออกวันอาทิตย์วันที่ 1 ตุลาคม 66 ได้ดังนี้ เลขท้าย 2 ตัว 09 69 75 67 97 95 96 24 25 66 เลขท้าย 3 ตัว 969 697 975 675 997 995 066 099 069 075 249 256 566